สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับ ก็จะมาพูดถึงนะครับเรื่องตัวแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เราจะมาใช้กับระบบโซล่าเซลล์นะครับที่เป็นระบบ 24 โวลต์ ตัวนี้ก็ทำเป็น ใส่บล็อกนะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ติด BMS แดงนะครับ 8S 24 โวลต์นะครับ แล้วก็มี Active Balance นะครับ 8S เสริมด้วยตัว Active Balance แดงนะครับ Balance แดงก็จะ จัดการโวลต์ที่เกิน แต่ละเซลล์นะครับ 3.65 ก็จะไม่ทำให้โวลต์เกินนะครับตัว balance แดง ส่วน Active Balance ก็จะ คอย balance แต่ละเซลล์ให้เท่ากันตลอดเวลานะครับ อันนี้เวลาติดก็จะติดครบเซตนะครับ ก็มีระบบการต่อสายระบบฟิวส์ป้องกันนะครับ แล้วก็ต่อสายเข้าไประบบ ที่เป็นโซล่าเซลล์ ระบบ 24 โวลต์นะครับ คราวนี้ตัว solar charger นะครับ หลายๆคนก็สงสัยว่า ถ้าจะตั้ง ชาร์จระบบที่เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต ตัว 24 โวลต์เนี่ยจะตั้งยังไงนะครับ เพราะว่า บางคนหา การตั้งค่าไม่เจอนะครับ ตอนนี้มันชาร์จอยู่ที่ 9 แอมป์กว่าๆนะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ การตั้งค่ามัน ตั้งยังไงบางคนหาไม่เจอนะครับ เจอแต่ระบบ 12 โวลต์ ก็กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้นะครับ จนเลขมันกระพริบนะครับ เราปรับไปที่ use นะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะตั้งเป็นออโต้นะครับ 12 หรือ 24 โวลต์ กดไปอีก เห็นไหมครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่มีตั้งให้เป็น 28 โวลต์นะครับ คือมันจะมีตั้งแค่ 14 โวลต์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องมันจะคำนวณคูณ 2 ให้เอง เป็นระบบ 28 โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมก็ตั้งพวก boost charge float charge นะครับ เป็น ระบบ 12 โวลต์นะก็คือ โวลต์ชาร์จไม่เกิน 14.4 นะครับ แต่เวลาเราชาร์จแบต 24 โวลต์มันจะคูณ 2 ให้เองก็เป็น 28.8 เพราะหลายๆท่านงงว่ารุ่นเนี่ย เวลามันกด แล้วมันตั้งไม่ถึง 20 กว่าโวลต์ ไม่ต้องสนใจนะครับ เราตั้ง เป็นระบบ 12 โวลต์ไปเลย แล้วมาตั้งตรงนี้นะครับ ให้เป็น 12 หรือ 24 แล้วเครื่องมันจะคำนวณให้เอง มันจะคำนวณให้เองนะครับ อันนี้เราเซฟ พอเซฟปุ๊บ เดี๋ยวมันจะคำนวณให้เอง มันจะคำนวณระบบแบตเตอรี่ให้เองนะครับ ว่าเป็นระบบอะไร แล้วมันจะชาร์จ ลงมา นี่ครับ มันจะคำนวณระบบเองว่าแบตเตอรี่เป็นระบบอะไรนะครับ แล้วมันจะคำนวณจากค่าที่เราตั้ง ถ้าเป็นระบบ 12 โวลต์ มันก็จะเอาค่านั้นเลย ถ้าเป็นระบบ 24 โวลต์ มันก็จะคูณ 2 ให้เรา ฉะนั้นเราตั้งแค่นี้เองครับ ตั้งระบบ 12 โวลต์ไว้ แล้วก็ตั้ง auto เป็น 12 หรือ 24 แล้วมันก็จะชาร์จในการปรับ กระแสชาร์จให้เองนะครับ ตัวนี้ ฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่ามันไม่มีตัวตั้งที่เป็นระบบ 24 เราตั้งเป็นระบบ 12 โวลต์เนี่ยครับ แล้วก็ตั้งเป็น auto 12 หรือ 24 ให้มันเลือกเอง แล้วมันจะคำนวณคูณ 2 เข้าไปให้ จากการที่มัน ตรวจสอบโวลต์ของแบตนะครับ ในการชาร์จมันก็จะชาร์จ โดยผ่านตัว BMS นะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็จะได้ ยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่าย 3แล้ว กระแสชาร์จก็จะไม่เยอะ ใครจะติดตั้งแบตลิเธียมฟอสเฟตกับระบบโซล่าเซลล์นะครับ ก็ ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ย 24 โวลต์ 100 แอมป์เนี่ย ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ดูฝ่ามือนะครับ แค่นี้เอง 24 โวลต์ 100 แอมป์ ถ้าเป็นแบตน้ำเนี่ย มันจะต้อง ใช้ปริมาณพื้นที่เยอะ แล้วก็ แบตลิเธียมฟอสเฟตเนี่ย เราติดตั้งครั้งเดียวเนี่ย set up ครั้งเดียว ยาวเลย ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ไม่ต้องไป เติมน้ำกลั่น ไม่ต้องมาตรวจสอบค่า CCA ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะชาร์จไม่เข้า แบตจะตัน แบตจะตาย อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ แบตลิเธียมฟอสเฟตถ้าคุณภาพเราเซตครั้งแรกดีๆ อยู่ในกล่องเนี่ย ใช้ยาวๆ แทบไม่ต้องมายุ่งกับมันเลย อายุการใช้งานเนี่ย เกิน 5 ปีแน่นอน โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับการเติมน้ำกลั่นการตรวจสอบอะไรเลยนะครับ เราแค่ ดูแลสภาพภายนอก ให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง ซึ่งตรงนี้มันเหมาะมากสำหรับระบบโซลาร์เซลล์สมัยใหม่นะครับ เพราะว่ากำลังในการใช้งานเนี่ย กำลังสูง เอาไปใช้กับระบบ off grid ก็ได้ off grid โดยใช้ grid tie inverter ดึงกระแสตอนกลางคืนนะครับ แต่ก็ต้องมีตัว มาจำกัดกระแสมันอีกทีหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวดึงจนแบตหมด เวลาเราต่อแบตระบบ 24 โวลต์แล้วเนี่ย ไฟที่ออกนะครับ มันก็จะเป็นระบบ 24 โวลต์ด้วย ฉะนั้นเนี่ย บางทีหลอดไฟ LED พวกนี้มันเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ เราก็สามารถใช้ตัว step down ได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้ step down จาก 24 โวลต์นะครับ ก็คือลดไฟออก จากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมา เข้าตัว step down ก่อน ก็คือไฟมันจะมาประมาณ 27-28 โวลต์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ ให้มันออกมาตรงนี้แค่ 13 โวลต์ 13 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถจำกัดกระแสได้ด้วย ก็ไม่ให้เกินเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่ไปปรับเอา แต่ตัวเนี้ยไฟออก 13 โวลต์ เพราะว่า ผมเผื่อระยะ เพราะว่าระยะในการเดินสายเนี่ยมันบางจุดเนี่ยมันไกล มัน10กว่าเมตร ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเผื่อโวลต์ต้นทางเนี่ยให้สูงขึ้น พอโวลต์ต้นทางสูงขึ้นเนี่ยปลายทางถึงมันจะตกไปเนี่ย มันก็อยู่ระดับ 12 โวลต์ ไฟก็ยังสว่างปกติ เพราะว่าถ้าเราไม่เผื่อ โวลต์สูงขึ้นเวลาปลายทางไกลๆเนี่ยโวลต์มันจะตก 13 โวลต์ปลายทางไกลๆก็จะเหลือประมาณ 12 โวลต์ตกไปประมาณโวลต์หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น step down นะครับ รับไฟ Input 10 ถึง 40 โวลต์นะครับ 10 ถึง 40 โวลต์แล้วก็ down ลงมาตามที่เราต้องการ แล้วก็จำกัดกระแสได้ ตัวนี้ก็ กระแสประมาณ 10 ถึง 15 แอมป์นะครับ ตัวนี้แต่ว่าผมใช้ไม่ถึงผมใช้ประมาณ 6-7 แอมป์ก็ใช้งานได้สบาย ถ้าใครใช้กระแสสูงก็อาจจะต้องติดพัดลมระบายความร้อนนิดนึง พัดลมก็ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ครับพัดลมระบายความร้อน ก็ติดตัวเนี้ยแบบเนี้ย อันนี้ผมติดระบายความร้อนให้กับตัวคอนโทรลชาร์จ เป่าขึ้นไปนะครับ เป่าระบายขึ้นไป sink อยู่ด้านหลัง ถ้าใช้กระแสเยอะๆก็มาติดตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เป่า ระบายความร้อนตรงนี้นะครับ ระบบนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ แบตระบบ 24 โวลต์แล้วก็ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าระบบ 12 โวลต์นะครับ สามารถ down ลงมาได้ ก็ยังใช้ อุปกรณ์ 12 โวลต์ได้นะครับ ตัวนี้ การปรับตั้งค่าก็อย่างที่บอกนะครับ ตั้งเป็น 12 โวลต์ไปเลย แล้วก็ ตั้งเป็น auto มันก็จะ detect แล้วก็ปรับ โวลต์ปรับกระแสตามแบตเตอรี่เอง ก็แบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับก็เป็นที่แพร่หลายแล้วนะปัจจุบันนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ลองหาซื้อตาม ร้านค้าหรือพ่อค้าที่ขายตามเว็บนะครับ มันก็จะมี หลายๆเจ้า ก็รับประกอบรับอะไรก็ดูร้านดีๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ขายละ ดูดีๆนะครับคือการประกอบก็ต้องใช้ตัว บัสบาร์ทองแดงอย่างหนานะครับเป็นแผ่นเหล็กอย่างหนา ดูสังเกต ตรงนี้ต้องอย่างหนานะครับไม่ใช่บางแล้วก็ ตัว BMS เนี่ยใช้คุณภาพดีหน่อย BMS แดงก็ได้ หรือถ้าไม่ BMS แดงก็หาคุณภาพที่ดี ตัวนี้กันน้ำด้วย แล้วก็ติด Active Balance นะครับตัวนี้ Balance ผมติดแค่ 1.5 แอมป์ 1.5 แอมป์ใครต้องการกระแสสูงก็ติดสัก 5 แอมป์หรือ 8 แอมป์ก็แล้วแต่ แล้วก็ผมก็กันเผื่อไว้คือ balance แดงนะครับ เผื่อโวลต์บางเซลล์มันเกิน ก็ตัวนี้ก็จะเผาโวลต์ส่วนเกินทิ้งนะครับ ตัวนี้ไม่เกินมันก็ไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จปกติ โอเค อันนี้ก็เป็นระบบตัว 24 โวลต์ต่อกับโซล่าเซลล์นะครับ ผ่านคอนโทรลชาร์จ แล้วก็เอาไปใช้งานอุปกรณ์ DC ที่เป็น 12 โวลต์นะครับ การ ติดตั้งก็มีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆอะไรขึ้นมาก็ จะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ